มาถึงแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ที่เรามาเห็นไหม จะแบบฝนตกนี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ ข้างบนถ้าเกิดเป็นสกีนะ เราก็จะแบบ ถึงข้างบนนะคะ ขึ้นข้างบนตรงนู้น อันนี้ตอนที่เราเล่นสกีนะคะ อันนี้ก็คือเต็นท์ ช่วงฝนตกค่ะ
そうすればになるみたい。
ก็จะเป็นแบบนี้ที่เรา ก็จะมี แบบเขาก็มากางเต็นท์กันนะคะ ช่วงที่ว่าช่วงสกีเห็นไหมที่แบบว่าเต็ปเคยเล่นตรงอันนั้นอะ เล่น เขาเรียกอะไรบรังกุเขาเรียกอะไรนะ ชิงช้าสวะชิงช้าอันนั้นอะ ก็จะเป็นตรงนั้น ที่ขึ้นไปก็จะเป็นข้างบนนู่นนะคะ จะมีลิฟต์เห็นไหมขึ้นไปข้างบนนู่น ทางนู้นเลยก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนๆญี่ปุ่นนะคะ ที่ว่า ตอนที่เล่นสกีกันเขาจะมาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นของ อันนี้คือว่า ของตอนกลางคืนของเรา เราเตรียมพร้อม แล้วก็จะเป็นเต็นท์นะคะ เต็นท์นอน อันนี้เราให้เขามากางให้ ป๊าป๊าทำไม่เป็น ถึงแล้วค่ะ กางเต็นท์ในวันฝนตก
いや、ペットボトル全部さっき覗いたはずだけど、もう一個残ってた。
เรียบร้อยแล้วของเรา ตรงนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นอ่างล้างผักล้างจานล้างถ้วยอะค่ะ แล้วตรงข้างหน้านะคะ ก็จะเป็นอุเกสเกะก็เป็นเคาน์เตอร์เขาเรียกอะไรอะประชาสัมพันธ์เหรอ ที่เวลาเรามาเช็คอินอันนี้ค่ะ เวลาเรา มาเช่าของข้างหน้าเป็นโรงแรมนะคะ จะเป็นโรงแรม อันนี้เป็นที่ล้างจานนะคะ แล้วก็จะมีบาร์บีคิว ตรงนู้นก็จะมีจองบาร์บีคิว ถ้าเกิดใครไม่ได้เอาของอะไรมาทำกินเองก็มีจองบาร์บีคิวค่ะ ส่วนเต็นท์เรานะคะ อยู่ทางนู้นนะคะ อยู่ทางนู้น เห็นไหมคะ ทางนู้นค่ะ ส่วนเด็กๆ เขาจะมีที่เล่นให้เด็กๆนะคะ เด็กๆก็จะเล่น ในโรงแรมอะค่ะ ตรงนู้นนะคะ ในโรงแรมเขาจะมีที่เล่นให้เรานะคะ ของเด็กๆ ไว้รองรับสำหรับเด็กค่ะ ข้างในนู้นนะคะ อันนี้ก็จะมาเตรียม เพราะว่าเพื่อนๆเขาอยากกินผัดไทย ไม่ใช่ผัดกินผัดไทยสิ เขาบอกว่า เธอเป็นคนไทยอะทำอาหารไทยหนึ่งอย่างอะไรก็ได้ ตอนแรกว่าจะทำผัดกะเพราแล้วพอดีบ้านหนึ่งเขาทำเนื้อย่างก็เลยแบบเป็นเนื้อไม่เอาแล้ว ก็เลยเอาเป็นผัดไทยเป็นเส้นดีกว่าค่ะ ก็เลยเอาเป็นเส้นให้แล้วอีกบ้านหนึ่งจะทำพิซซ่ากันนะคะ ก็รอเด็กๆเด็กๆยังเล่นทางนู้นกันอยู่ อยู่ในโรงแรมอะค่ะ เพราะโรงแรมเขาจะมีพื้นที่ของเด็กให้อยู่ เต็นท์ก็คนเยอะนะคะ ถ้าเกิดหน้าหนาวค่ะ เห็นไหม จะเป็น กระเช้าอะค่ะ ให้เราขึ้นไปที่เป็นเขียวๆเห็นไหมคะ จะเป็นกระเช้า ให้เราขึ้นไปที่ว่าเล่นสกีนะคะ อันนี้จะเป็นลานสกีค่ะ ถ้าเกิดหน้าหนาว จะเป็นลานสกี ถ้าเกิดหน้าร้อนเขาก็จะให้เรามาสามารถมาตั้งแคมป์ได้ค่ะ ก็สะดวกสบายมากเลยตรงนี้คืออากาศดีมาก ถึงฝนจะตกนะคะ ก็แบบ ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับเราเลย คนเยอะค่ะ เพราะตรงหน้าโรงแรมด้วย ตรงนี้ไม่อันตรายนะคะ เราสามารถมาได้ จากชิบะมาก็ประมาณ 3 ชั่วโมงค่ะ ประมาณ 3 ชั่วโมง เดี๋ยวเราไปดูผัดไทยหน้าตาเราจะเป็นยังไงนะคะ ก็จะมี ก็ไม่ได้เอาแบบ ผักอะไรเยอะแยะค่ะ ก็จะเป็นเครื่องปรุงก็เป็นเครื่องปรุงแบบสำเร็จอะค่ะมาเลย เพราะว่าเราแบบไม่ต้องเตรียมอะไรเยอะแยะมาก ก็จะเป็นแบบสไตล์นี้นะคะ เดี๋ยวเราล้างกุ้ง แล้วก็ถั่วงอกใส่นิลา ใบเขาเรียกใบอะไรนิลาบ้านเรา เอ <chuckles> ลืมไปกุ้ยช่ายค่ะ ก็จะใส่แค่นี้ เดี๋ยวไปดูหน้าตาอาหารเรานะคะ ช่วงเย็นจะเป็นยังไง จะมาตั้งแคมป์กัน 3 ครอบครัวค่ะ เขาก็จะบอกว่า 1 ครอบครัวทำอาหาร 1 อย่าง เขาก็ถามแม่ว่าจะทำอาหารอะไร อาหารไทยขออาหารไทย 1 อย่าง ก็เลยแนะนำเป็นผัดไทยนะคะ ทำผัดไทย บอกว่าอร่อยก็ดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าไม่เคยทำให้ใครกิน ส่วนมากจะทำกินเอง เดี๋ยวดูหน้าตาผัดไทยนะคะ เป็นยังไง อร่อยนะคะแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นฟืนที่เขาใช้บาร์บีคิวกันนะคะตรงนี้ ค่ะ อันนี้เลยนะคะ อันนี้เตา เวลา เขาเอาไปที่ว่าเอาไว้ใส่ไฟแล้วก็เป็นบาร์บีคิว นะคะจะเป็นอย่างนี้นะคะ จะเป็นโต๊ะสไตล์อย่างนี้ วันนี้ไม่มีจอง บรรยากาศ ที่แคมป์นะคะจะเป็นสไตล์แบบนี้ บรรยากาศแคมป์ ของเราอยู่นู่น เต็นท์เราอยู่ทางนู้นเอาไปไหนแล้วเรามองไม่เห็นเต็นท์เราที่เลยอันนี้ไปค่ะเป็นเรานู้นนู่นนะคะสีขาวๆของนู้นค่ะตรงนี้นะคะ
だってちょっと待ってね。下がってください。下がってください。はい、ありがとね。やる人だけね。いいよ。
斜めによく見られた。
おお、いいじゃん。
お、いいじゃん。
すげえ力。いいね。
でもねねの方が一番いい。
ああ、結構の原理ね。
おお、いいじゃん、いいじゃん。
強そうね。
うまい。うまい。
使ってない。こう
はい、ちょっと待ってね。はい、ずらします。
こうじゃなくて。
はいはいはい。こうやってやった。
お、いいよ。
いいよ。はい、はい、はい。はい、出っ張ってるとこ叩いて。よいしょ、もう一回。はい。
おー。
結構硬かった。
あー、すごい。あ、どこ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 。
どれ？
見てほら。あ、で。
本当だ。
あっちにね、おたまじゃくしいて。
ね。あ、そっから出てきたのかな。
すごい。
四つ葉のクローバーあるんじゃない？
ช่วงเย็นๆก็พากันมารวมตัวนะคะ ทานอาหารเย็นกันค่ะ ทำบาร์บีคิวจะมีเนื้อย่าง ส่วนทางแม่ทำเป็นผัดไทยนะคะ ปาร์ตี้เสร็จก็พากันแยกย้ายค่ะ
ในเต็นท์นะคะ เราก็จะเป็นสไตล์นี้
ช่วงเรานอนกันค่ะ คุณสามีก็นอน แม่นอนตรงกลางนะคะ อันนี้คือก็ เสียงกรนดังมากค่ะ เต็นท์ข้างก็เป็นที่ชาร์จแบตค่ะในเต็นท์เรา ฝนตกได้ยินเสียงฝนไหมคะเพื่อนๆ ไอ้คุณสามีก็คือแบบนอนกรนกรนหนักมาก มีความสุขเขาแหละ ส่วนลูกก็ ลูกอีกฝั่งนะคะ เพื่อนๆดู ลูกอีกฝั่ง พ่ออีกฝั่ง แม่นอนตรงกลาง ช่วงเช้าๆก็ดื่มกาแฟนะคะ ก็จะเอาเตาแก๊สมาค่ะ เตาแก๊สแล้วก็หม้อต้มน้ำกาแฟค่ะ เมนูช่วงเช้าๆก็จะเป็นกาแฟแซนด์วิชนะคะ ส่วนขนมปังกับชีสกับมายองเนสนี้จะมีครอบครัวคนญี่ปุ่นนะคะ เพื่อนของเต็ปนะคะ เขาก็จะเตรียมมาให้เรา เขาจะถามว่าเธอกินแบบนี้ไหมช่วงเช้า ก็เลยแบบหัดลองทำค่ะ ก็เลยได้แบบเครื่องแล้วเอามาทำจะเป็นเตาแก๊สนะคะ วิธีการทำก็ง่ายๆ แค่มีมายองเนส มีขนมปังแล้วก็แฮมนะคะ เอามาประกบกันแล้วก็ย่าง มันจะมีที่พิมพ์ตัวนี้ค่ะ เราใช้ตัวพิมพ์ตัวนี้นะคะ พิมพ์ลงไป แล้วก็แบบจะได้ออกมา เดี๋ยวมาดูนะคะว่าสีสันเป็นยังไง อันนี้มันก็จะไหม้ไปหน่อยนึงนะคะ เราอย่าใช้ไฟแรงค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆแล้วย่างไปเรื่อยๆ แล้วข้างในชีสก็จะละลายนะคะ ก็จะอร่อยหน้าตาแบบนี้ค่ะ สุดยอดของเมนูอาหารเช้ากันเลยนะคะ เด็กๆชอบผู้ใหญ่ก็ชอบคือแบบง่ายๆ แล้วให้เด็กๆเขาทำกันเองนะคะ แล้วเขาได้เรียนรู้เอง เขาแบบดีใจกันค่ะ
อันนี้เราก็แบบ เรากำลังจะแบบเตรียมพร้อมกับ กลับนะคะก็ของ ดูของ เราเริ่มเก็บของแล้วค่ะช่วงวันฝนตกนะคะ เปียกแฉะหมดเลย ดู ดูข้างล่างนะแบบว่า น้ำจะแฉะหมดเลยค่ะ น้ำแฉะมากๆเราก็ต้องเตรียมเอาแบบ เอาถุงมารองเห็นไหมถ้าเกิดขึ้นรถแล้วก็เก้าอี้เราเห็นไหม แล้วก็เก้าอี้ เราต้องใช้ถุงไง ต้องใช้ถุง เพราะว่าฝนตกใช่ไหม ก็จะประมาณนี้นะคะ ในวันฝนตก บรรยากาศค่ะ บรรยากาศ ถ้าช่วงหิมะ เขาก็จะเล่นสกีกันนะคะตรงนี้ อันนี้เต็นท์เราตอนเก็บสิ ตอนเก็บ มันจะอันนั้นหน่อย จะ เปียกหน่อย
ก็จะมีคนช่วยเก็บเต็นท์นะคะ จะเป็นหน้าที่ของมาซามิ จะชอบเลยค่ะแบบนี้ คือจะถอนที่ว่าเวลาเต็นท์น่ะเขาจะใช้เชือกแล้วก็นั่นไว้ค่ะ อันนี้คือเราต้องถอนออกนะคะ เต๊เป็นคนจัดการหมดเลย อันนี้ก็เป็นแบบกิจกรรมแบบเด็กเขาก็ชอบเนาะ คือแบบเขาได้แบบเรียนรู้ว่า อ๋อ กางเต็นท์ต้องทำแบบนี้เหรอ ก็ต้องแบบสอนเขาไว้อย่างเงี้ย คนญี่ปุ่นเขาจะสอนเด็กๆกันไว้นะคะ ว่าต้องทำแบบนี้นะ พอเก็บเต็นท์เสร็จนะคะ เด็กๆก็พากันไปเล่นที่ในโรงแรมค่ะ เพราะในโรงแรมเขาจะมีห้องไว้สำหรับเด็กนะคะ จะมีของเล่นเตรียมไว้แบบกิจกรรมของเด็กๆ ในโรงแรมนี้จะแบบมีครบครันครบเครื่องเลยค่ะ
ส่งท้ายคลิปนะคะ ก็จะปล่อยเด็กๆให้ไปเล่นในโรงแรม อันนี้ก็บรรยากาศช่วงเช้าๆ ทางครอบครัวของ maetaem ก็จะเก็บของทุกอย่างหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ เขาจะให้เช็คเอาท์ได้ตอนประมาณ 11 โมงนะคะ 11 โมงเช็คเอาท์ เราก็ต้องรีบเก็บของเก็บอะไร แต่อีก2ครอบครัวเขาก็แบบเขาเอาคนของมาเยอะ เขาก็จะใช้เวลาหน่อย แม่ก็เลยแบบว่าพาเด็กๆมาที่โรงแรม แค่ส่งเขาที่หน้าโรงแรมอะค่ะ แค่พาเดินมาเป็นเพื่อนเขา แล้วเราก็จะ ไปทำกิจกรรมกับเด็กๆนะคะ แต่อีก2ครอบครัวเราก็รอค่ะ รอให้เขาเก็บของกันเสร็จนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่เด็กๆเขาเล่นกันนะคะ จะเป็นแบบให้อาหารปลา แล้วก็จะถ่ายรูปส่งท้ายนะคะ
ขอบ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ท้ายคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ไว้ให้ช่องของ Masami Family ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ